สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้มาทำหน้ากากอนามัยแจกเพื่อนๆอีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากโควิด -19 เข้ามาเยือนรอบ2ค่ะ ตอนนี้ที่ลักเซมเบิร์กมีคนติดเชื้อเพิ่มขึ้นมาทุกวัน วันนี้ก็ 163 คน ติดเชื้อสะสมก็ประมาณ 5,285 คนตอนนี้ค่ะ เสียชีวิตแล้ว 111 คนตอนนี้ ยังไงพวกเราก็ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ยอดสะสมของคนติดเชื้อก็มีเพิ่มขึ้นทุกๆวันนะคะ ส่วนหน้ากากอันนี้ก็ ทำเพิ่มขึ้นมาใหม่เรื่อยๆค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกัน ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคร้ายนี้ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากช่องน้อยๆของสาวอีสานพลัดถิ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ